I am Team Ranger.
I am Team Ranger นี้นะครับมาพบกับผม Ford ณพัฒน์ Channel นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมรถรุ่น Next Gen XLS สี่ ประตูยกสูงนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้านะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ราคาตัวรถนะครับอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ XLS นะครับมีเป็นตัว cab ด้วยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เป็น cab ยกสูงนะครับค้าสามารถนะครับอาสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับสองรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นที่จะมาแทนในรุ่น Next Gen XLT นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูในส่วนของการตกแต่งของตัวรถนะครับ ของตัว Next Gen XLS นะครับ ว่าวันนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับคันนี้ก็เตรียมส่งมอบลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจะพาไปชมนะครับ รอบคันของตัวรถนะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันของตัวรถกันเลยครับผม บนฝากระโปรงนะครับของตัว Next Gen XLS นะครับที่เห็นเลยนะครับ ติดตั้งในส่วนของตัวสกู๊ปทรงฟิตนะครับผมเป็นสกู๊ปที่ ติดตั้งแทบจะทุกรุ่นของตัว Next Gen เลยนะครับ เป็นสกู๊ปที่มีขนาดใหญ่เท่าๆกับฝากระโปรงเลยนะครับทำให้รถนะครับดูบึกบึนใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับทำเป็นสี two-tone นะครับรถเป็นสีดำแล้วนะครับ ตัวสกู๊ปก็ทำเป็นสีดำตัดกับสีดำด้านเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้นะครับ เป็นโลโก้สีแดงม้ามาสแตงนะครับ ถัดไปเลยนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นทรงแบบ Raptor นะครับทำเป็นสี two-tone นะครับ เป็นสีแดงตัดกับสีดำนะครับ ในส่วนของกระจังนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวไฟ mini light ด้วยนะครับ เป็นไฟ daylight สามจุดนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะครับ ก็เพิ่มความโดดเด่นให้ตัวกระจังหน้านะครับ เวลาวิ่งตอนกลางวันก็เปิดไฟได้ด้วยนะครับ ก็เป็นไฟ daytime วิ่งเวลากลางวันเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วในส่วนของกระจังนะครับ เป็นรังผึ้งแบบนี้นะครับทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีเลยนะครับ ถัดไปเลยนะครับ ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับของตัว Next Gen XLS นะครับ เป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector LED นะครับ แล้วก็เป็นไฟตัว C แบบนี้นะครับ เป็นไฟ C cam ด้วย เป็นไฟ Daytime วิ่งเวลากลางวันด้วยนะครับผม ติดตั้งในส่วนของตัวครอบไฟหน้ามาด้วยนะครับ เพิ่มความสปอร์ตนะครับให้กับตัวรถเลยนะครับ ด้านล่างของตัว Next Gen XLS นะครับ ก็มีไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครอบด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ ติดตั้งจากโรงงานเลยนะครับ มีในส่วนตัวขอลากจูงนะครับให้ด้วยนะครับหนึ่งตำแหน่งนะครับผม ด้านข้างตัวรถนะครับของตัว Next Gen XLS นะครับติดตั้งในส่วนของตัวซุ้มล้อ หก นิ้วนะครับแบบมีหมุดแบบนี้นะครับสามารถเลือกได้นะครับแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดนะครับก็อยู่ที่ลูกค้าชอบเลยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ป้องกันในส่วนของตัวโคลนนะครับแล้วก็หินนะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของความสวยงามให้กับตัวรถด้วยนะครับให้ทำให้รถดูมีฐานล้อที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับมาดูในส่วนของตัวแม็กและยางบ้างนะครับ แม็กนะครับของตัว Next Gen XLS นะครับเป็นแม็กเป็นล้อแม็กสิบเจ็ดนะครับผม แต่คันนี้นะครับเปลี่ยนนะครับเป็นตัวล้อแม็กสิบแปดนะครับเป็นแม็กแต่งนั่นเองนะครับสไตล์แบบออฟโรดเลยนะครับเป็นแม็กของตัวแวมไพร์นะครับ ก็เป็นแม็กยอดฮิตเลยนะครับในส่วนของยางนะครับซีรีส์ยาง สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ยางเป็นยาง All Terrain นะครับ ของซูเมกนะครับวันนี้นะครับกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับพับแบบ manual นะครับติดตั้งกันสาดนะครับสี่ประตูเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฟิล์มนะครับติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะครับรับประกันยาวนานสิบปีเป็นของ Ultimate นะครับชุดครอบนะครับรอบคันเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นเบ้ารองมือจับนะครับกันรอยกันขีดข่วนนะครับมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับในส่วนของสติกเกอร์นะครับมีให้เลือกมากกว่าร้อยแบบเลยนะครับอยู่ที่ลูกค้าเลือกเลยนะครับหรือว่าอยากจะให้เราออกแบบให้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับบันไดนะครับเป็นบันไดเดิมนะครับติดตั้งจากโรงงานเลยนะครับผม มาดูในส่วนของท้ายกระบะมากนะครับในส่วนของตัว roll bar นะครับเป็นของ Outlander นะครับรุ่น จี ที นะครับเป็นหกขาแบบนี้นะครับแล้วก็ติดตั้งในส่วนของตัวครอบฝาถังน้ำมันด้วยนะครับสติกเกอร์นะครับก็พาดมาถึงข้างหลังเลยนะครับเป็นไดเหยียบขึ้นด้านข้างเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับ ไฟท้ายนะครับอัปเกรดเปลี่ยนใหม่นะครับเดิมของตัว Next Gen XLS นะครับเป็นไฟท้ายแบบ Multi Reflector หลอดเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับก็เป็นหลอดไส้นั่นเองครับคันนี้ติดตั้งเป็นตัวไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับก็เป็นสไตล์แบบเดียวกับตัว Wildtrak เลยนะครับติดตั้งในส่วนของตัวครอบไฟท้ายมาด้วยนะครับ ฝากระบะท้ายนะครับติดตั้งกับฝาท้ายมานะครับเพิ่มความบึกบึนนะครับเพิ่มความสวยงามนะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถเลยนะครับทำเป็นสี two-tone เหมือนกับตัวกระจังหน้าเลยนะครับสีแดงตัดกับสีดำนะครับมีไฟเบรกนะครับดวงที่สามนะครับอยู่ตรงฝากระบะท้ายด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Next Gen XLS นะครับก็จะมีในส่วนของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ฝากระบะท้ายนะครับติดตั้งในส่วนของอะคริลิกนะครับเป็นตัวนูนแบบนี้นะครับคำว่า Ranger นะครับเพิ่มความโดดเด่นนะครับให้ตัวกระบะท้าย เวลาขับไปไหนก็เป็นเอกลักษณ์ของตัว Ranger เลยนะครับ กันชนท้ายนะครับเปลี่ยนนะครับกันชนท้ายเดิมของตัว Next Gen XLS นะครับก็เป็นกันชนท้ายที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับติดตั้งจากโรงงานมาคันนี้ก็เปลี่ยนออกนะครับ ติดตั้งเป็นในส่วนของตัวกันชนท้ายของ Delta รุ่น สี่คูณสี่ นะครับ ก็จะมีในส่วนของไฟสองป้ายมาด้วยนะครับ ห่วงลากจูงนะครับ เป็นห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถนะครับ มีการตกแต่งอะไรกันบ้างครับ ไปเลยครับ เรามาอยู่ภายในตัวรถของ Next Gen XLS แล้วนะครับ ก็จะเห็นเลยในส่วนของคอนโซลด้านหน้าตัวรถนะครับ ก็ดีไซน์แบบสปอร์ตเลยนะครับ ทำเป็นสี two-tone นะครับ เป็นสีดำด้านตัดกับสีเทาแบบแลมโบนะครับ ก็ทำให้รถมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เราก็ดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ touch screen นะครับ เป็น Sync โฟร์ เอ ด้วยนะครับ รองรับในส่วนของตัว Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ การ Connect กับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับ ในส่วนของ การเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับ Wireless ไร้สาย แอปพลิเคชัน Ford Pass ก็ดูในส่วนของศูนย์บริการ Ford ทั่วประเทศได้เลยนะครับ มีในส่วนของตัวช่องชาร์จ สอง ช่องนะครับ เป็น ยู เอส บี หนึ่ง ช่อง ธรรมดา หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ รุ่น Next Gen XLS นะครับ ก็จะมีในส่วนของ โหมดการขับขี่มาให้ด้วยนะครับ ขับขี่แบบปกตินะครับ บนหน้าจอ แปด นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ ก็เป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ก็ขับขี่แบบปกตินะครับ ขับขี่แบบประหยัดนะครับ แล้วก็ขับขี่แบบลากลากพ่วงนะครับผม แล้วก็ถนนลื่นนะครับ ก็สามารถเลือกใช้งานตามความต้องการของลูกค้าเลยได้เลยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ หรือเรียกว่าพวงมาลัยแบบ e-pass นะครับ มีความแม่นยำสูงนะครับ ก็เป็นเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วย พวงมาลัยนะครับ สามารถปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ก็อยู่ที่สรีระของลูกค้าเลยนะครับ ในการขับขี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับของตัว Next Gen XLS นะครับ ก็เป็นไฟหน้าแบบออโต้ด้วยนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยของตัวรถ Next Gen XLS นะครับ ก็มีในส่วนของตัวระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ป้องกันล้อล็อกนะครับ ระบบ อี บี ดี เป็นระบบกระจายแรงเบรกนะครับ ระบบ อี เอส พี นะครับ ป้องกันเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ ระบบ ช่วยโทรฉุกเฉินนะครับ ก็มีมาด้วยนะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับ มีมาให้ทั้งหมด หก ลูกนะครับ ของตัว Next Gen XLS นะครับ การออกตัวบนทางลาดชันนะครับ ก็มีมาพร้อมเลยนะครับ ในการขับขี่นะครับ ส่วนของการการันตีของตัวรถนะครับ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ Ford การันตีความใส่ใจแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับพาชมรอบคันของตัวรถแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีความสนใจนะครับ อยากแต่งรถสไตล์แบบนี้นะครับ ในรถรุ่น Next Gen XLS นะครับ ราคาเขาเรียกว่าราคาถูกมากเลยครับ ในรถรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ออปชันที่จัดมาเต็มเลยนะครับ ก็มาแทนในรถรุ่น Next Gen XLT นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม หก เก้า ห้า ห้า สี่ นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้โดยตรงนะครับ สอบถามเรื่องแคมเปญและโปรโมชั่นได้เลยนะครับ ในแต่ละเดือนนะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนกันไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมฟอร์ดณภัทรชาแนลที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะครับ ขอตัวลาไปก่อน ก่อนจะลาจากกันไปฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เดี๋ยวครั้งหน้าผมมารีวิวรถคันไหนในรุ่น Next Gen อีกนะครับ ฝากติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ